กรอบรอยรุ่นใหม่สไตล์มินิมอล บางเฉียบเพียงแค่ หนึ่งมิลลิเมตรน้ำหนักเบา ติดตั้งก็ง่าย จัดเก็บก็สะดวก เปลี่ยนทุกมุมห้องให้สวยสะดุดตาด้วยรูปถ่ายหรือดีไซน์ของคุณเอง อยากได้กรอบรูปที่พรีเมียมขนาดนี้ไปดูกันต่อเลยค่ะ Microink ขอแนะนำแผ่นอลูมิเนียมสกรีนลายตามสั่ง สวยคมเงางาม พรีเมียมทุกชิ้น รองรับทุกสไตล์ที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะอินดี้ มินิมอล หรูหรา หรือสายงานศิลป์ เราก็จัดให้ได้หมด มาดูขนาดแรก สามสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร ขนาดนี้เหมาะมากสำหรับงานตกแต่งผนัง จะทำภาพเดียวหรือต่อกันหลายภาพเป็นแบบ gallery wall หรือจะสกรีนรูปทีละแผ่นก็ดูหรูหรา ราคาดีสุดๆ หนึ่ง แผ่นเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าสั่ง สาม แผ่นเหลือเพียงแผ่นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนขนาดที่ สอง ยี่สิบคูณสามสิบ เซนติเมตร ก็เป็นตัวเลือกสำหรับงานที่ต้องการความกระทัดรัด ไม่ว่าจะเป็น artwork ป้ายตั้งโต๊ะ เมนูคาเฟ่ ป้าย คิว อาร์ Code หรือรูปติดผนังในพื้นที่จำกัด เริ่มต้นเพียงแผ่นละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่ง สาม แผ่นลดเหลือแผ่นละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สั่งแบบไหนก็บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เพราะคุณจะได้ทั้งงานตกแต่งผนังหลากหลายสไตล์ ด้วยวัสดุอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมที่แข็งแรง และที่สำคัญคืองานสกรีนสีระเหิดที่ช่วยล็อกทุกเฉดสีให้คมชัดและทนทานยาวนานเป๊ะปังทุกห้องแน่นอน สั่งซื้อกับ Micro Ink วันนี้ได้เลยค่ะ พร้อมสกรีนด่วนให้คุณทันที